สวัสดีค่ะทุกคนเอ่อวันนี้นะจะพามาทำตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียก lingua di gatto นะคะ lingua เนี่ยอิตาลีนะคะภาษาอิตาลีแปลว่าลิ้นนะคะ lingua แปลว่าลิ้นแล้วก็ gatto แปลว่าแมวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราแปล <laughs> เราแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นคุกกี้ลิ้นแมวนะคะ สูตรนะคะจะมีมีเนยแป้งอเนกประสงค์น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็ไข่ขาว ทุกอย่าง ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาด้วยนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเนยนะคะ เป็นเนยจืดนะคะ แล้วก็เป็นเนยอุณหภูมิห้องเนาะ แล้วก็เราใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะลงไปเนาะ แบบนี้แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำขนมนะ วอร์มเตาอบไว้ค่ะ ตอนนี้เราเปิดเตาอบแล้วนะคะ ที่อุณหภูมินะคะ สองร้อย องศาไฟบนล่างแล้วก็ปิดพัดลมนะคะ เราจะตีเนยกับตัวน้ำตาลเนี่ยนะคะ เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะแบบนี้นะคะ โอเค จะได้เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่อันนี้เป็นไข่ขาวนะคะ ใส่ไข่ขาวลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกลิ่นวานิลานิดหน่อยนะคะ ต้องใส่กลิ่นวานิลานะ จะได้หอมๆนะคะ จากนั้นก็เติมแป้งเข้าไปค่ะ อันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปคนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นเนื้อเหลวๆนะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือว่าเป็นหัวบีบนะคะ หัวบีบเส้นผ่าศูนย์กลางแปดมิลนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ เป็นหัวบีบสำหรับบีบมาการองนั่นแหละ เนาะ นี่ค่ะ คือแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ จะบอกว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย นี่ได้เป็นเนื้อเนียนสวยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่ในถุงบีบ เราจะใส่ตัวนี้คือหัวบีบ เป็นหัวบีบมาการองนะ เบอร์สิบเอ็ดหรือว่าสิบสองนะคะ หัวกลมแบบนี้เส้นผ่าศูนย์กลางแปดมิลค่ะ แล้วก็ใส่ในแก้วแบบนี้กับถุงบีบค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ใส่เนื้อคุกกี้เราลงไปค่ะ แบบนี้เห็นไหม แบบนี้นะคะ อ่า หนึ่งสูตรนะคะ จะได้คุกกี้ประมาณสักกว่าชิ้นนะคะ
Ma io ho buttato via un po'.
ได้ พอดีเลย โอเค เราบีบแค่แบบนี้นะคะ มันจะยาวประมาณเจ็ดเซนนะคะอ่ะเราพักไว้ประมาณสักแป๊บหนึ่งค่ะ จะเข้าเตาอบนะคะ เตาอบเราเปิดที่ไฟบนล่างปิดพัดลมนะคะ สองร้อย องศานะ อบไม่นานค่ะ เก้า นาทีนะคะ แปดเก้า นาทีแล้วก็จะกรอบ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ ก็จะพามาตกแต่งอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะพามาตีครีมกันเลยละกันค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็นวิปปิ้งครีม แล้วก็ผสมกับไอซิ่งนะคะเป็น non dairy นะ คือที่จริงถ้าเกิดว่าเป็น non dairy นะคะ มันก็จะมีแบบว่า มันจะมีน้ำตาลอยู่แล้ว มีความหวานอยู่แล้วสำหรับ non นะ ไม่ ไม่จำเป็นที่ต้องเติมน้ำตาลเข้าไปอีกก็ยังได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่จะตี non dairy นะ ไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลก็ได้เนาะ เวลาเราตีวิปเราก็จะตีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเอง ต้องให้ขอบนะมันเกรียมๆแบบนี้นะคะเราอบสองร้อยองศานะไฟบนล่างปิดพัดลมแล้วก็เก้านาทีพอนะคะได้เป็นแบบนี้ นะคะเสร็จแล้ว เราทำอย่างนี้ค่ะเวลาที่เรานะคะ จะดัดตัวคุกกี้เนี่ยคือคุกกี้นะคะทุกชนิดนะพออบออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะเราอบครบเวลาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะยังไม่ได้กรอบทันทีทันใดนะมันจะดัดได้นะคะแต่อันนี้ก็ทิ้งไว้นานพอสมควรแล้วนะคะ เวลาเอาออกมาจากเตาอบเราต้องรีบดัดทันทีนะ อ่าโอเค ใกล้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพามาตกแต่งนะคะ โอเค แบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะบีบไปเลยอยู่ในนี้นะวิปปิ้งครีมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะบีบไปเลยนะคะ ใส่ซอสนะคะ ซอสใส่เลยค่ะ แบบนี้ค่ะหอมมากว้าว เป็นซอสราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ อ่ะบีบ อีกสักแบบว่า จุดสองจุดสามจุดประมาณนี้นะคะใส่ซอสนะคะนิดหนึ่งแบบนี้ พาแต่งจานนะคะ ง่ายๆสำหรับใครที่ ทำร้านอาหารอยู่เนาะอาจจะเอาไอเดียไปใช้นะคะ หรือใครที่อยากจะแต่งถ่ายรูปจัดจานเวลาที่เราขายขนมนะรูปภาพนี่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะ ทำแบบนี้ค่ะ
Dove?
สีได้ ตกแต่งใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็คือว่าเป็นส้มผิวส้มนะคะเราขูดขูด โอเค ประมาณนี้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ